พี่น้องชาวใต้ว่าไงครับ น้ำท่วมไปนายกไปเหนือ ข่าวยังไม่ทันจางความรู้สึกพี่น้องชาวใต้ยังไม่ทันหาย มาภาคใต้ครับพี่น้องชาวประมงขี่เรือไปหาปลาในน่านน้ำไทยถูกทหารพม่ายิง ถูกทหารพม่ายิงนะครับประเทศไทยก็แข็งแรงแข็งขันครับติดตามการประท้วงอย่างเร็วรวดเร็วนู่นนี่นั่นปรากฏว่าเจ้ากระทรวงครับมาพูดด้วยความเสียงหน่อมแนมหน่อมแนมว่าการที่เขายิงนะเขาเป็นการเตือน เขาไม่ได้ทำรุนแรงอะไรเขาไม่ได้ตั้งใจยิงและที่เขายิงเขาไม่ได้ยิงไปเขตที่เป็นลูกเรืออาศัยอยู่ แต่บังเอิญคนที่เสียชีวิตน่ะกลัวก็เลยโดดน้ำจมน้ำตายเฮ้ย เจ้ากระทรวงกลาโหมพูดแบบนี้ พูดให้มันแข็งขันหน่อยที่ผมรับไม่ได้อย่างนี้ผมต้องประท้วงและผมต้องตอบโต้อย่างรุนแรงนี่คือน่านน้ำไทยการเตือนมันต้องเตือนด้วยวิธีอื่นยิงขึ้นฟ้ายิงไปทางอื่นไม่ได้ยิงมาที่เรือการยิงมาที่เรือนั่นหมายเอาชีวิตแน่นอนผมรับไม่ได้ผมเป็นคนไทยและผมเป็นเจ้ากระทรวงกลาโหมเพราะฉะนั้นการที่พม่าทำอย่างนี้ผมรับไม่ได้เฮ้ยไม่มีครับ พี่น้องชาวใต้ต้องการรัฐบาลแบบนี้จริงๆเหรอ ฝากไปยังพี่น้องชาวใต้ครับ น้ำท่วมนายกไปเหนือครับ พม่ายิงเรือประมงพี่น้องชาวใต้ เจ้ากระทรวงที่คุมกลาโหมพูดจา ไม่แข็งขัน ประเทศไทย อธิปไตยไทยไม่หวงแหนไม่รู้สึกอยากปกปักรักษาไม่แสดงความกล้าหาญให้ทหารเขาเห็นทหารเนี่ยเขารอคำสั่งท่านครับเขาพร้อมที่จะตุ้ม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 ปัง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 ตุ้มอะไรแบบนี้ปราบปรามพวกมันหรือยังไงครับ เป็นไงสมัยประยุทธ์เครื่องบินพม่าบินเข้ามาทางเขตภาคเหนือแวบเข้ามานะครับแล้วก็ยิงโดนรถปิกอัพของพี่น้องชาวไทยเป็นไงครับรัฐบาลสมัยนั้นบอกว่าอ๋อเขาแค่บินเลยเข้ามาเขาไม่ได้ตั้งใจ คือหมายความว่าพม่าพูดอะไรมึงเชื่อใช่ไหมตกลงอธิปไตยไทยนี่ใครจะย่ำยีก็ได้ไหมว้าแดงก็เกิดขึ้นเป็นไงว้าแดงว้าแดงสรุปแล้วมันยังไงตกลงมันที่ไทยหรือที่เขามึงพูดให้ชัดมึงพูดให้ชัดตกลงว้าแดงที่เข้ามาตั้งฐานทัพเนี่ยมันเป็นที่ประเทศไทยหรือเป็นที่ของเขามึงพูดให้ชัด ตรงเกาะกูดเอาไอ้ตรงที่ว่า เขตทับซ้อนนะมึงพูดให้ชัดเกิดแต่ความคลุมเครือทำไมตอนนี้รอบทิศทางประเทศไทยทำไมต่างแดนเขาถึงไม่กังวลเขาไม่กลัวเพราะประเทศไทยมันมีผู้นำแบบนี้ไงเขาบอกว่าฝูงราชสีห์ถ้ามีหมาเป็นหัวหน้าเนี่ยฝูงราชสีห์นั้นก็จะอ่อนแอแต่ถ้าฝูงหมามีราชสีห์เป็นหัวหน้าฝูงหมานั้นจะแข็งแรงประเทศไทยมีเขี้ยวเล็บมียุทโธปกรณ์ทั้งทางบกทางน้ำทางทะเลทางอากาศมีครบครับแต่ประเทศไทย มีหัวหน้าอ่อนแอแบบนี้พี่น้องชาวใต้ยังจะเอาอยู่ไหมไอ้รัฐบาลแบบนี้นอกจากนโยบายต่างๆแม่งก็ตบัดสัตว์ไม่เป็นความจริงนอกจากหลักการที่มันไม่ได้ยึด หลักการไม่ยึดหลักการไม่เอาเอาหลักกูเพื่อผลประโยชน์พวกน้องพวกกูกูจะทำผิดต่อประชาชนอย่างไรกูจะโกหกต่อประชาชนยังไงกูไม่อายเพราะกูหน้าด้านกูไม่มีหลักการกูเป็นนักการเมืองที่ไม่มีหลักการแล้วไอ้เต้นนะกูบอกมึงนะไอ้ณัฐวุฒิใสยเกื้อนะเมื่อก่อนกูเคยชื่นชมมึงนะมึงเป็นคนใต้มึงพูดเก่งมึงพูดดีมีหลักการทำให้มวลชนเนี่ยไปชุมนุมกับพวกมึงบาดเจ็บล้มตายเป็นอันมากและสุดท้ายมึงมารวมเป็นรัฐบาลมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี แล้วมึงพูดบอกว่าไอ้สนธิที่จะออกไปก่อม็อบเนี่ยบอกว่าเสื้อส้มจะเอาด้วยกูบอกนะไอ้ส้นตีนไอ้ณัฐวุฒิกูนี่เสื้อส้มแท้กูนี่คนเสื้อแดงเก่ากูไม่เอาด้วยเพราะกูมีหลักการกูไม่ใช่คนหล่อแหละโลเลอย่างมึง นะครับพี่น้องชาวใต้ครับพูดจาสนุกไม่มีหลักการไม่ใช่หมายความว่าจะทำให้ประเทศชาติดีขึ้นพูดจามีเหตุมีผลดีกว่าที่จะทำให้ประเทศชาติดีขึ้นเคารพประชาชนรักประชาชนออกนโยบายมาคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกว่าจะเกิดประโยชน์กับประชาชนยังไงงบประมาณที่มีคิดอย่างไรจะใช้งบประมาณอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาไม่หมกเม็ด นี่คือพรรคประชาชน พี่น้องครับวันนี้พี่น้องชาวใต้เดือดเนื้อร้อนใจน้ำท่วมบาดเจ็บสาหัสการจากการถูกยิงของพม่าที่ท่าเรือ ที่เรือ พี่น้องชาวใต้จะเอาเหรอรัฐบาลแบบนี้ผมถามคำว่าท่านยังจะเอาอยู่ไหมไอ้รัฐบาลแบบนี้ ถ้าท่านเอาผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะแต่ผมบอกแล้วผมเนี่ยคนภาคกลางผมบอกแล้วผมไม่เอาไอ้รัฐบาลแบบนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวใต้ผมเชื่อว่าท่านรัก ความยุติธรรมท่านรักความสามัคคีท่านรักอยากให้ภาคใต้เนี่ยเจริญและท่านรักประเทศไทยไม่อยากให้ใครมาลุกล้ำอธิปไตยไทยแต่ถ้าท่านได้รัฐบาลแบบนี้ผมบอกไว้เลยว่า โอกาสที่เราจะอยู่ดีกินดีโอกาสที่เราจะปกป้องอธิปไตยอย่างแข็งขันโอกาสที่ทหารเขากำลังหึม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 เพราะเขาไม่พอใจแต่บังเอิญทหารนะมีหัวหน้าแบบนี้จริงๆผมไม่พอใจมาตั้งแต่สมัยใครล่ะใครที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมครั้งนี้แล้วอะใครไอ้คนอีสานอะ ที่บอกว่าโอ้ยทหารเขาดูแลผมอย่างดีนั่นเป็นไงครับไอ้คนที่เป็นครูอะเป็นไปแล้วแล้วก็ถูกปลดไปแล้วน่ะถูกปลดไปแล้วไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอีกเพราะผลงานไม่มีเอาภูมิธรรมเข้ามาพูดจาหน่อมแนมหน่อมแนมไม่มีความชัดเจนพี่น้องทหารครับท่านมีความกล้าหาญท่านมียุทโธปกรณ์ถ้าท่านมีหัวหน้าแบบนี้ท่านโอเคเหรอประชาชนอย่างผมไม่โอเคคนแหละเพราะว่าเรามีเขตอธิปไตยของเราไม่ควรให้ใครมาลุกลานมันต้องตอบโต้ มันต้องตอบโต้อย่างรุนแรงและมันต้องตอบโต้แบบชัดเจนตุ้มตุ้มปังปังปังรอไม่ให้เข็ดหลาบแต่อย่างนี้เขาไม่กลัวครับ เขายิงเรือประมงไทยแท้ๆบอกว่าเขาแค่เตือน เขายิงเรือประมงไทยจนถูกใต้กงเรือเสียชีวิตและคนที่โดดหนีนั้นจมน้ำจมท่าตายเพราะเกิดจากการที่เขายิงแต่มึงมาบอกว่ายิงเตือน เฮ้ยถ้ายิงเตือนอย่างนี้แล้วมึงไม่ตอบโต้มึงออกไปจากรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมได้แล้ว เพื่อไทย ยุบสภาได้แล้วถ้าบริหารประเทศอย่างนี้เศรษฐกิจสังคมการเมืองตลอดจนความมั่นคงเละเทะอย่างนี้ทหาร action หน่อยเชื่อผม
โอ้
เป็นกระแสดราม่าในอินเทอร์เน็ต
ถ้าเอาจริง ๆนะคะ คำว่าละเลยภาคใต้เนี่ย สามีเป็นคนใต้ นะคะบ้านเขาครอบครัวสามีเป็นคนใต้นะคะถ้าละเลยคนใต้หรือไม่รักคนใต้ จะแต่งงานกับคนใต้ไม่ได้นะคะ คือไม่ใช่นะคะเพราะว่า วันที่เกิดเรื่องปุ๊บเนี่ยทั้งรองนายกอนุทินรองนายกภูมิธรรมท่านลงพื้นที่ไปเขาเรียกอะไร แจกจ่ายงานทั้งหมดประสานทั้งหมดทันทีตั้งแต่กลางคืนเราไลน์คุยกันเราโทรคุยกันตั้งแต่กลางคืนที่เกิดเหตุนะคะทำทุกอย่าง
ให้รัฐมนตรีช่วยไป
แพลนอันนี้ที่จะมาเนี่ยถูกวางมาเป็นเดือนสื่อมวลชนน่าจะทราบอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ เชียงใหม่เชียงรายมาเพื่อจะฟื้นฟูว่าภาคเหนือเราพร้อมแล้วนะที่จะกลับไปท่องเที่ยวอันนี้คือแผนทั้งหมดนะคะจนมาถึงเชียงรายเองเพื่อเห็นว่า เที่ยวเชียงใหม่เสร็จมาเที่ยวเชียงรายได้นะ อันนี้คือฟื้นฟูเพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่จะต้องมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามีรัฐมนตรีอีกหลายคนมากรองนายกอีกด้วยเพราะฉะนั้นเราส่งไปช่วยเหลือทั้งหมดไม่ได้แปลว่าถ้า จังหวัดนี้คนนี้ไม่ไปแปลว่าไม่สนใจโอ้อันนั้นไม่ได้เลยนะคะไม่ใช่เลยแล้วก็แต่ละท่านเองก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากมายเพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งงานกันทำ ไม่สามารถว่าถ้าสมมติมันเกิดทั้งประเทศเนี่ยตัวดิฉันต้องไปทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะในทุกโอกาสอย่างเงี้ยมันก็จะยากแต่ว่าเราไม่ละเลยเราทันทีเนี่ยรองนายกต้องไป ต้องมีคนไปต้องมีหน่วยงานรับผิดชอบต้องมีเครื่องมือซึ่งอย่างตอนของ ภาคใต้เนี่ยขอพูดเลยว่ารัฐบาลขยับได้เร็วมากนะคะความช่วยเหลือไปถึงได้เร็วมากเพราะฉะนั้นก็ขอให้เปิดใจในเรื่องนี้นะคะอย่าคิดว่าอ๋อเราเป็นคนเหนือทำไมแต่งงานกับคนใต้อ่ะมันไม่ใช่นะคะแล้วก็คนที่ทำงานด้วยหลายคนก็เป็นคนใต้ทำไม มันไม่ใช่เลยที่จะต้องมีดราม่าในเรื่องนี้นะคะไม่จำเป็นเลยเพราะว่าทุกคนจะไม่ว่าจะเป็นภาคไหนทุกคนไทยเหมือนกันในวันนี้ที่บอกแล้วว่าจะขอเป็นนายกของคนไทยทั้งประเทศ ต้องรักษาคำสัญญานั้น
แต่ท่าน
ค่ะ
อยากจะเรียน
นายกก็มี plan